พี่รุ่นนี้เป็นเซ็ต2ชิ้นนะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเป็นผ้ายืดวูลเวฟค่ะ ผ้านะคะ พี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะ เนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ไม่มีซับในนะ ผ้าดีมากลูกค้าเป็นผ้าเทพเลย พี่ต้องเคยใส่ผ้าตัวนี้นะคะ พี่ ตัวเสื้อนะคะ พี่เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อนะ เสื้องานจะเป็นคอกลมนะคะ พี่แบบนี้มีกระเป๋าข้างๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะพี่ เสื้อสวยมากพี่ใส่ได้จริงและลายริ้วพรางตัวด้วย ด้านหลังพิมพ์ลายให้อย่างดี เนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายไม่มีซับในค่ะ พี่ไม่ต้องรีดนะคะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ ตัวเสื้ออกหน้าผ้า 50 ความยาว 28 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ พี่มาดูตัวกางเกงไม่ต้องพูดเยอะพี่ผ้าดีมากเหมือนเดิมค่ะ พี่กางเกงนะพี่ทรงสวยมากเหมือนเดิมใส่สบายเหมือนเดิมค่ะ เป็นผ้าเทพตัวเดิม เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ตัวนี้นะ ผ้านะคะจะมีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวอยู่แล้วตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าหนานุ่มไม่มีซับในนะ กางเกงเอวก่อนยืด 32 นะคะ พี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกงเหมือนเดิม 39 นิ้วสะโพก 50 52 ใส่ได้ แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงเหมือนเดิมค่ะพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยเซ็ตสวยๆแบบนี้นะคะ พี่บอกเลยลูกค้าให้แค่ 279 เป็นเซ็ตที่ใส่สบายๆและใส่ได้จริง ใส่ได้ทุกวันค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะ แล้วก็ขอคนเข้าใจค่ะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอะค่ะ พี่อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นเซ็ตสีกรมนะคะ พี่พื้นจะเป็นสีกรมและลายริ้วจะเป็นสีขาวนะ และได้กางเกงสีกรมเข้าเซ็ตเลยค่ะ พี่แค่ 279 เท่านั้นนะคะ เซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีชาพี่สวยนะงานสวยเลยค่ะ เสื้อนะคะ พื้นจะเป็นสีชาและริ้วจะเป็นสีขาว ส่วนกางเกงพี่จะได้เป็นสีชาเข้าเซตแยกใส่สวยๆก็ได้เลยสบายๆค่ะ และเซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีแดงเลือดหมูนะพี่เซตนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พื้นเสื้อจะเป็นสีแดงเลือดหมูริ้วจะเป็นสีขาวนะ และกางเกงสีแดงเลือดหมูเข้าเซตเลยค่ะพี่ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่เซตนี้ไม่พูดเยอะลูกค้าขายดีอยู่แล้วเซตสีดำงานป้ายอย่างดีนะคะ พี่เซตสีดำนะคะ งานป้ายอย่างดีนะคะ พี่เซตสีดำนะคะ พี่เสื้อพื้นเป็นสีดำริ้วเป็นสีขาว กางเกงให้สีดำเข้าเซตเลยค่ะ พี่ให้แค่ 279 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ เซตนี้นะคะ พี่สวยๆแบบนี้ 279 รับกี่เซตก็ได้พี่ค่าส่งแบบเหมาผ้าดีมากๆ ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นนะคะ พี่เซตนี้เป็นเซตสีดำนะคะพี่ เซตนี้เซตสีดำทั้งเสื้อทั้งกางเกงเข้าชุดเลยนะ เซตนี้ค่ะพี่เป็นเซตสีแดงเลือดหมูนะคะพี่